ตือนภัยระวังมิจฉาชีพแอบอ้างให้ทำธุรกรรมท่านเนี่ยได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีการแอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการคลังนะครับท่านต้องระวังเลยนะนะครับท่านต้องระวังเลยนะว่าถ้าใครที่โทรเข้ามาแล้วบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงการคลังซึ่งกระทรวงการคลังไม่มีนโยบายในการติดต่อโดยตรงกับทางผู้ลงทะเบียนนะครับทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ผมอยู่ณตอนนี้นะครับผมแจ้งเลยว่าทางกระทรวงการคลังไม่มีนโยบายในการโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ของท่านทุกคนนะครับนะครับอันนี้ย้ำชัดนะครับถ้ามีคนโทรเข้ามาแล้วแจ้งว่านี่เป็นเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงการคลังนะท่านได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดี๋ยวให้ท่านเนี่ยกรอกข้อมูลเลขประจำตัวบัตรประชาชนเพื่อเราจะได้นำเข้าสู่ระบบนะครับและท่านจะได้เตรียมตัวในการใช้บัตรประชาประชาชนในการรูด ซื้อสินค้าในในสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับอันนี้ถ้ามีลักษณะนี้เข้ามานะครับสมาชิกช่องนายเอกที่ติดตามอยู่ห้ามโดนหลอกเด็ดขาดนะครับห้ามโดนหลอกเด็ดขาด แล้วท่านจะฟังหรือท่านจะไม่ฟังก็แล้วแต่ถ้าเป็นผมนะผมก็จะ กดทิ้งไปมันเสียเวลาชีวิตเราเนาะเราทำมาหากินดีกว่านะครับเราไม่ต้องไปสนใจนะครับในเรื่องพวกนี้มันเป็นมิจฉาชีพแน่นอนถ้ามีการโทรเข้ามาบอกเลยว่า เป็นมิตรแน่นอน <laughs> มิจฉาชีพนะครับเป็นมิตรไม่ใช่มิตรแบบเป็นเป็นเพื่อนกันนะ นะครับเป็นมิจฉาชีพนะครับพวกนี้คือ แก๊งเลยนะครับ อีกลักษณะหนึ่ง ส่งเป็นข้อความมานะครับส่งเป็น เอส เอ็ม เอส มาผมเคยได้แจ้งเตือนกับทางสมาชิกในช่องไปแล้วว่านะครับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนว่าผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยนะครับไม่มีนโยบายนะครับบอกได้เลยว่า ทางกระทรวงการคลังไม่มีงบประมาณในการโทรนะครับไม่มีงบประมาณในการส่ง ข้อความหาทุกท่านแน่นอนนะครับถ้าเขาโทรมานะครับเขาต้องโทรถึง สิบเจ็ดล้านคนท่านก็ลองคิดดูว่าเขาจะเหนื่อยขนาดไหนกระทรวงการคลัง ไม่มีเวลาทำงานอย่างอื่นแน่นอนนะครับสิบเจ็ดล้านคนอ่ะต้องโทรสิบเจ็ดล้านเบอร์ท่านก็ลองคิดดูว่ามันใช่เรื่องจริงไหมอันนี้ดูกันแบบตรงๆดูกันตามเนื้อผ้าว่ามันไม่สามารถดำเนินการได้ ง่ายแล้วก็ใช้จำนวนคนที่เยอะอยู่แล้วสำหรับในการโทรไปนะครับแต่ เอส เอ็ม เอส เนี่ยบางทีเรา เราอาจจะกดได้นะถ้าเป็น เอส เอ็ม เอส นะครับสมาชิกในช่องนายเอกทุกคนนะครับ ห้ามกดเด็ดขาดนะถ้าเป็น เอส เอ็ม เอส นะแจ้งเข้ามาที่มือถือนะครับไม่มีนโยบายนะครับกระทรวงการคลังไม่มีนโยบาย ตรงนี้เลยนะครับไม่มีนโยบายนะครับก็คือถือได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพแน่นอนนะครับเป็นมิจฉาชีพแน่นอนเนี่ยเป็นมิตรกับทุกท่านแน่นอน มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพนะครับ ให้รู้ได้เลยว่าวิธีการประกาศผลและวิธีการที่ท่านจะทราบผลได้ ท่านจะต้องดำเนินการตรวจสอบด้วยตนเองนะครับ ตรวจสอบด้วยตนเองโดยวิธีการ ตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ หรือดำเนินการไปที่ สถานที่ที่รับลงทะเบียนของท่านทั้ง เจ็ด หน่วยงาน หรือถ้าท่านจะ ตรวจสอบโดยการโทรศัพท์ท่านก็โทรไปที่ call center ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทางภาครัฐหรือกระทรวงการคลังไม่มีนโยบายในการโทรติดต่อหาทุกคนนะครับ ทุกคนจะต้องติดต่อไปหากระทรวงการคลังเองนะครับ อันนี้ นะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ท่านจะต้องติดต่อไปหากระทรวงการคลังเองนะครับ กระทรวงการคลังไม่มีทางติดต่อมาหาท่านอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับในเรื่องของการประกาศผลนะนะครับ ตรงนี้ฝากเอาไว้เลยเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะครับ เรื่องใหญ่เรื่องสำคัญสำหรับในเรื่องผลนะครับของของอ่าที่ลงทะเบียนเอาไว้เนี่ยนะครับ ว่าคุณสมบัติของท่านเนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านตรงนี้ ก็พวกเราก็ ตรวจสอบให้กันทุกวันแหละนะครับ ถ้าใครที่ทราบผลแล้วนะครับ สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ แต่ผมเชื่อได้เลยว่าณวันนี้ยังไม่มีใครที่ได้รู้ผลและทราบผลอย่างแน่นอนนะครับ ก็รอกันอยู่ทุกคนแหละครับนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ขอ ฝากเตือนกันไว้แล้วกันนะครับสำหรับ ทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนายเอกอยู่ ห้ามโดนหลอกเด็ดขาดนะครับสำหรับเรื่องแรกที่นำมาฝากกันนะครับ